ผมอะซื้อรถอะ ผมต้องการใช้ไปยาวๆครับ ผมก็ต้องการรถที่มีความมั่นใจระดับหนึ่งอะ ไม่ต้องถึงกับเป็นรถเจ้าตลาดก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นรถที่ มีคนใช้อยู่พอสมควรแล้วกัน คือถึงแม้ว่ามันจะไม่นิยมอะครับ แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่ดี ถูกไหม คนก็ใช้กัน ผมก็เห็นใช้กันทนทาน ใช้กันสิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีกันหลายคัน สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับ พอดีว่าผมได้ออกรถมาใหม่ นะครับ ก็อยากจะนำข้อมูลหรือว่าวิธีคิดต่างๆเนี่ยที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกรถคันนี้ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถกระบะรุ่น single cab หรือว่ารุ่นตอนเดียวหรือว่ารุ่นหัวเดียวนะครับ จะไม่มี cab ด้านหลัง ยี่ห้อ Mitsubishi Triton นั่นเอง สำหรับประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยสองประเด็นหลักนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ลักษณะการเลือกแนวรถหรือว่าทรงรถ ทำไมผมถึงมาจบที่เป็นกระบะตอนเดียวติดตู้ทึบ ประเด็นที่สอง เกี่ยวกับการเลือกยี่ห้อ ว่าทำไมผมถึงมาจบที่ยี่ห้อ Mitsubishi ได้ ในส่วนของเรื่องเหตุผลที่ผมตัดสินใจ ออกรถยนต์เนี่ย สำหรับการนำมาวิ่งงานหาเงินนะครับ ก็เพราะว่า ผมได้ ใช้มอเตอร์ไซค์ในการ สร้างรายได้ในการทำเป็นอาชีพให้กับตัวเองอยู่ แต่ว่า ตั้งแต่ผมมา มาขับเป็นไรเดอร์ของ Delivery เนี่ย อยู่ประมาณครึ่งปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมเนี่ย มันจะ เสื่อมโทรมลง พอสมควร ผมคิดว่า มันคงถึงเวลาครับที่ เราน่าจะ หาอะไรทำบางอย่าง ที่มัน สร้างรายได้ให้กับเราได้ และมันตอบโจทย์ต่อไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ต่อความชอบต่อความต้องการของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นใช้ใช้เงินเก็บที่มีเนี่ย ไปดาวน์รถกระบะมาสักคันดีกว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันจะได้ save แรงของผมในการที่จะหารายได้จากจากการวิ่งรถ เพราะว่าการใช้รถยนต์เนี่ยมันก็จะกินพลังงานน้อยกว่าการใช้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ สภาพร่างกายของเราก็จะไม่เสื่อมโทรมลงไปมากเท่ากับการขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวัน มาเข้าสู่ประเด็นหลักกัน ประเด็นที่หนึ่ง อันนี้ผมอยากคุยเรื่องทรงรถก่อน ก็ รถที่ผม ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ย นะครับ มีอยู่สาม มีอยู่สามตัวเลือกด้วยกัน เป้าหมายที่หนึ่ง คือรถกระบะ single cab ตอนเดียวแบบนี้ เป้าหมายที่สองคือรถกระบะที่มี cab ด้านหลังเหมือนคันเก่าของผมที่ใช้ Mighty X อยู่ และสาม คือรถเก๋งห้าประตูครับ ก็จริงๆรถทั้งสามทรงเนี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสีย ถ้าคุณเลือกหนึ่งอย่าง คุณก็เสียบางอย่าง ซึ่งแน่นอนแหละ มันไม่มี รถคันไหนที่มัน จะ perfect อยู่แล้ว จริงไหมครับ สำหรับรถ อ่ารถตอนเดียวเนี่ย ก็จะมีข้อดีคือว่าเราสามารถขนของได้มาก และยิ่งถ้าถ้าเกิดเราเอาวิ่งเข้าร่วมแอปเนี่ย อย่าง แอปของ Lalamove เนี่ยที่ผมกำลังจะเอาเข้าร่วมเนี่ย มันก็จะมี โอกาสได้งานมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามีการเรียกงานที่จะต้องการขนของเยอะครับ เขาก็จะติ๊กมาว่าต้องการรถกระบะที่มีช่วงยาวพิเศษ ทำให้เราสามารถสร้างรายได้มากขึ้นด้วย แล้วก็เรื่องของ โอกาสการได้งานอื่นๆ ที่ไม่ใช่งานในแอป จากที่ผมสังเกตอยู่ในกลุ่มของรถกระบะขนของหลายๆกลุ่มเนี่ย ผมสังเกตเห็นเลยว่า หลายๆงาน ที่เขาเรียกมาให้ให้ ให้รับรถร่วมเนี่ย หลายๆงานก็จะ เรียกเป็นรถกระบะตอนเดียว เพราะว่าต้องการสเปซต้องการพื้นที่ในการขนของ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะมีข้อดีนะครับ ในการที่จะบรรทุกของขนของได้มาก เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้ส่วนตัวเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่า เรานั่งได้แค่ สองคนนะครับ คือคนขับกับผู้โดยสารด้านข้าง เต็มที่ก็สามคนเพราะว่าเบาะฝั่งเนี้ยมันจะยาวนิดหน่อย สามารถนั่งเบียดกันได้ แต่ก็ได้แค่นี้ครับสามคน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอ่าต้องใช้รถในชีวิตประจำวันบ่อยๆ หรือว่าต้องใช้ส่วนตัวบ่อยๆเนี่ย รถทรงนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีว่าตัวผมเองเนี่ย ใช้รถยนต์น้อยมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยโอเค ตัดสินใจเลือกเลยว่าเอารถทรงนี้แหละกระบะตอนเดียวเนี่ยแหละ มันจะได้บรรทุกของได้มาก และที่สำคัญคือราคามันถูกกว่ารถกระบะแคป ประมาณหนึ่งแสนหรือเกือบเกือบแสนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของรถกระบะแคปเนี่ย จริงๆเป็นตัวเลือกที่ผม คิดว่าดีมากๆเลยนะ เพราะว่า มันอเนกประสงค์ มันใช้ส่วนตัวได้ แล้วก็สามารถ ใช้ทำงานได้ด้วย เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสไปในบางงาน ถ้าเกิดลูกค้าต้องการต้องการรถที่มีความยาวพิเศษ หรือว่าต้องการขนของมากๆเนี่ย มันก็จะเสียโอกาสไปได้ ก็อย่างคันนี้ไทรทันเนี่ย ราคาอยู่ที่ เป็นกระบะตอนเดียวนะห้าแสนสามหมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดเป็นกระบะแคปเนี่ยมันก็จะหกแสนกว่าๆนะครับ ก็แพงขึ้นเกือบเกือบแสน หรือถ้าเกิดเอาเอารุ่น Limited Edition หน่อยก็แพงขึ้นเป็นแสนเลย มันก็จะส่งผลต่อเงินดาวน์แล้วก็ ยอดการผ่อนแต่ละเดือนนะครับ ก็จะผ่อนแพงขึ้นพันกว่าบาท ต่อไปเรื่องของรถเก๋งที่เป็นรถเก๋งห้าประตูเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดี มากๆเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสำหรับใครที่ต้องการเอารถมาอเนกประสงค์ แล้วก็ต้องการทำเป็นอาชีพด้วยเนี่ย เพราะว่ารถเก๋งห้าประตูเนี่ยมันสามารถที่จะรับวิ่งงานของ Lalamove ที่ขนของห้าประตูได้ แล้วก็เราสามารถนำรถของเราเนี่ยนะครับไปเข้าของ Grab ได้เพื่อที่จะวิ่งเป็น Grab Car เหมือนเหมือนวิ่งแท็กซี่ครับส่งผู้โดยสาร เพียงแต่ว่าที่ผมไม่เลือกรถเก๋งเนี่ย อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นจริตส่วนตัวของผมล้วนๆเลยเพราะว่าผมไม่ชอบรถเก๋ง แค่นั้นเองครับ ผมไม่ชอบรถเก๋งแล้วก็ ที่สำคัญคือผมผมชอบเสียงเครื่องดีเซล <laughs> อ่าเวลามันสตาร์ทเครื่องเนี่ยเสียงเสียงมันเท่ดีเอออะไรประมาณเนี้ยมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วย ก็เลยตัดใช้รถเก๋งออกไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจหรือว่า อยากได้รถมาหาเงินแล้วกำลังมี choice แบบผมอยู่เนี่ย ผมว่ารถเก๋งก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกัน และที่สำคัญคือรถเก๋งเนี่ยผมว่ามัน option มันมันกักนิดนึงอะครับ กักในที่นี้คือประมาณว่าถ้าเกิด สมมุติเราจะซื้อรถเก๋งรุ่นล่างสุดอย่างเงี้ย คุณก็จะได้รถแบบรถเก๋งเปล่าๆเกียร์ธรรมดา ล้อเป็นล้อกระทะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยากได้สวยหน่อยก็ต้องเพิ่มเงินเพิ่มแม็กนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ต้องเพิ่มเงินอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมันจุกจิกแล้วมันดูไม่ค่อยจบยังไงก็ไม่รู้นะสำหรับการเลือกรถเก๋งนะครับ จริงๆ ผมก็เลย คิดว่าเอากระบะมาเลยคันนี้แหละ ไม่ต้องมี option อะไรมากเอาแบบรุ่นล่างสุดไปเลย เพราะเป็นกระบะตอนเดียวมันก็จะเป็นมันจะมีรุ่น มันจะไม่มีตัวเลือกให้ให้เลือกมากนักนะครับ ก็เลย จบไปไม่ต้องมาล้อมงล้อแม็กไม่ต้องกระจกอะไรมากมายไฟฟ้าไม่ต้องมี option อะไรเยอะแยะ ขับได้ ก็พอ ก็อันนี้คือความคิดของผมนะ ก็แล้วแต่ละกันมันไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มัน อยู่ที่ความคิดของส่วนบุคคล อ่าเรื่องของทรงรถก็จบไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสามตัวเลือกของผม สุดท้ายผมก็เลือกเป็นตัวเลือกที่หนึ่งก็คือเป็นกระบะ ช่วงยาวหรือว่ากระบะตอนเดียว ประเด็นที่สอง ทำไมผมถึง เลือกยี่ห้อมิตซูบิชิล่ะ จริงๆ ถ้าคุณพูดถึงรถกระบะเนี่ย ก็จะนึกถึงยี่ห้อดังๆ อย่างโตโยต้า อิซูซุ นะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นมิตซูบิชิเป็นอ่านิสสัน หรือว่ามาสด้า เอ็ม จี อะไรก็ว่าไป จริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ผมจะเอาอีซูซุนะ ผมก็ได้ลองยื่นไฟแนนซ์ไปบ้างแล้วแหละนะครับ แต่ว่าว่าตรงๆก็คือไม่ผ่าน แล้วก็เหมือนกับ เขาไม่ค่อยดันเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าเขาเป็นเจ้าตลาดนะ เขาไม่ได้ไม่ได้ง้อลูกค้าอะไรมากมาย นะครับ ก็ส่งเอกสารไปรอเป็นเดือนเลย นะครับ ก็มีมีเซลล์มามาถามมาอะไรบ้าง แต่ว่าไฟแนนซ์ก็ไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ดันเคสให้ว่างั้นเถอะนะครับ กลับกันเนี่ย ผมยื่นมิตซูไปเนี่ย วันต่อไปโทรมาเลยครับ ผ่าน <laughs> ก็ อันนี้มันก็เป็นข้อข้อดีของแบรนด์แบรนด์ที่ไม่ไม่ได้เป็นเจ้าตลาดนะ คือเขาก็อยากได้ลูกค้าว่าตรงๆอ่ะนะครับ แล้วก็เขาพยายามดันดันเคสให้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ตัดสินใจง่ายครับ เพราะว่า รถรถที่ไม่ใช่แบรนด์เจ้าตลาดเนี่ยแบรนด์รองลงมาหน่อยเนี่ย มันก็ ผมว่ามันก็ดีนะ คนก็ใช้กันเยอะครับมิตซูผมเห็นกันทั่วไปอ่ะ และอีกอย่างคือรถกระบะตอนเดียวตอนเนี้ย ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าน่าจะเหลือแค่สามยี่ห้อแล้วมั้ง ก็คือ อิซูซุโตโยต้าแล้วก็มิตซู เพราะว่านิสสันน่ะ ผมไปคุยกับนิสสันมา ตอนเดียวเขา ไม่มีโฉมใหม่นะครับ ตัวตัวโฉมใหม่ล่าสุดเนี่ย ไม่มีรุ่นตอนเดียว ถ้าจะซื้อคือต้องซื้อซื้อรุ่นโฉมเก่า ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไม่ผลิตหรือมั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะผลิตก็ได้ อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับ ส่วนของมิตซูเนี่ยรุ่นไททันเนี่ยก็มีตอนเดียวอยู่แล้ว นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นอย่าง Mazda เนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนโฉม แล้วก็ ตัวตอนเดียวเนี่ยก็ไม่เห็นนานแล้ว เอ็ม จี เอ็ม จี ก็ไม่ไม่มีไม่มีรุ่นตอนเดียวครับ ก็เป็นเป็นรุ่น cab มาเลย จริงๆ เอ็ม จี ก็ก็น่าใช้นะ เป็นกระบะ cab ที่ราคาเท่าๆกับตอนเดียวเนี่ย แต่ว่าที่ผมซื้อมิตซูเนี่ย เพราะว่าผมอะซื้อรถอะ ผมต้องการใช้ไปยาวๆครับ ผมก็ต้องการรถที่มีความมั่นใจระดับหนึ่งอะ ไม่ไม่ต้องถึงกับเป็นรถเจ้าตลาดก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นรถที่อ่ามี มีคนใช้อยู่พอสมควรแล้วกัน คันนี้ กำลังเครื่องน้อยนะครับ จากสเปคที่ผมเช็คมาเนี่ย เป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า ก็จริงนะ แต่ว่าเป็น เครื่องเก่าที่มีการพัฒนาขึ้นมา เป็นเครื่องพัฒนามาจากไซโคลนรุ่น แอล สองร้อย ไซโคลนนะครับ รหัสเครื่องก็ สี่ ดี ห้าหก มันก็เก่านิดนึง ใส่ระบบ common rail เข้าไป แรงม้าก็ น้อยกว่าเขาเลย น้อยกว่ากระบะทุกรุ่นเลยว่าง่ายๆ ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดก็ไม่มาก แรงบิดก็น้อยกว่ารุ่นอื่นเหมือนกัน แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ถ้าเป็นพวกอ่ารีโวกับ ดีแม็ก เนี่ย ก็จะมี แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็จะมากกว่าคันนี้อยู่ ยี่สิบสอง ม้านะครับ แล้วก็แรงบิดของ Revo และ ดีแม็ก เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็จะมากกว่าคันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อย นิวตันเมตร แต่สำหรับผมผมคิดว่าเออก็ไม่ไม่ได้เอามาขนของอะไรหนักอยู่แล้วนะครับ คิดว่าเท่านี้ก็น่าจะพอ มันก็เป็นเป็นเครื่องเก่าที่พัฒนาขึ้นมาครับ มันก็คงจะไม่ไม่ได้มีระบบอะไรมากมาย มันก็คงจะไม่ต้องปวดหัวเวลาเวลาซ่อมอะไรมาก ก็เป็นเรื่องกำลังเครื่องแหละที่ที่ติดใจผมอยู่นะ แต่ว่า ก็โอเคนะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับ มิตซูไททันคันนี้ น้ำหนักตัวก็เบากว่ากระบะรุ่นอื่น น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กิโลกรัม กระบะตัวอื่นอย่าง ดีแม็ก แล้วก็ Revo เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ประมาณนั้น ก็หักลบกันแล้วกับน้ำหนักตัวกับแรงกำลังเครื่องเนี่ย ก็ อาจจะหนีกันไม่มาก อย่างน้อยคันนี้ก็เบากว่า ว่าง่าย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายนะครับ เพราะว่า เพื่อนผมเนี่ยทำงานอยู่ร้านอะไหล่มาเป็นสิบปีเลย นะครับ ก็ ขายอะไหล่ไปเยอะนะ แล้วก็ รถที่มาซื้ออะไหล่ช่วงล่างบ่อยๆเนี่ย กระบะครับ ก็จะเป็นพวก ดีแม็ก Revo อะไรพวกนี้แหละ แต่เพื่อนบอกว่าพวกรถกระบะขนของเนี่ย Triton เนี่ยไม่ค่อยมาซื้อ อะไหล่ช่วงล่างนะครับ มันบอกว่าช่วงล่างช่วงล่างดีแน่ๆ เพราะว่าไม่ค่อยเปลี่ยนอะไร ไม่ค่อยพังอะไรเท่าไหร่ แต่ผมก็ไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าก็ไม่ได้มีข้อมูลอ้างอิงอะไรเป็นตัวเลขนะครับ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกัน เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าที่คนมาซื้อน้อย เพราะว่าคนใช้น้อยกว่า ก็เป็นไปได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่า เราก็เลือกรถที่ที่มันพอดีกับเราแล้วกัน นะครับ ผมก็โอเคกับคันนี้แหละ ไม่ไม่ได้อะไรมากมาย ก็คือเอามาทำงานเอามาหาเงิน เวลาผมไปคุยกับใครเนี่ยก็มีแต่คนเชียร์ให้ซื้อรถเจ้าตลาดนะ อีซูซุ โตโยต้า อย่างเงี้ย ผมคิดว่าถึงแม้ไม่ใช่รถเจ้าตลาดอ่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่นิยมอะครับ แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่ดี ถูกไหม คนก็ใช้กัน ผมก็เห็นใช้กันทนทาน ใช้กัน สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีกันหลายคัน และอีกเรื่องนึงที่ผมที่ผมเบื่อมากนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เป็นอ่ะ เวลาไปอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะ บางทีเราก็เอออยากจะปรึกษาคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็บางทีคนอื่นอ่ะ ที่เราปรึกษาด้วยเนี่ย ก็ชอบมาพูดว่าอย่าไปซื้อแบรนด์แบรนด์ที่ไม่ใช่เจ้าตลาด ส่วนใหญ่ก็ไปเชียร์ซื้อเจ้าตลาดกันอย่างเดียวไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกว่าราคาขายต่อไม่ได้ อะไรมันแพงนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่ผมคิดก็คือว่า ก็ซื้อรถมาใช้อ่ะ ผมไม่ได้ซื้อมาขายนี่หว่า ทำไมต้องต้องแคร์เรื่องราคาขายต่อด้วยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คนส่วนใหญ่ใช้ตรรกะนี้นะครับ ว่า ซื้อมาแล้วราคาขายต่อไม่ได้ ผมก็เออผมก็ ฟังแล้วก็เออก็เฉยๆนะ เพราะว่าผมซื้อมาผมก็กะใช้ยาวๆอ่ะ ส่วนเรื่องอารมณ์อะไหล่เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามีข้อมูลกันหรือว่าแค่พูดต่อกันมาด้วยนะ เพราะว่า อะไหล่รถกระบะเนี่ย มันก็ไม่น่าจะทิ้งกันมากนะ พูดถึงรถน่ะ อะไหล่สิ้นเปลืองหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย ฉะนั้นเนี่ย เวลาปรึกษาใครจะซื้อรถจะอะไรเนี่ยนะครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วก็พยายามหาข้อมูลให้มันเป็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วกัน ไม่ใช่ว่าฟังมาหรือว่าจับจากความรู้สึก สุดท้ายแล้วเนี่ย ถามว่าผม ซื้อคันนี้มาผมเสียดายรถรุ่นอื่นไหม หรือว่าเสียใจไหมที่เลือกรถทรงนี้มาเนี่ย มันก็มีบ้างครับ ว่าเอ๊ะทำไมไม่ซื้อรถรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นที่มันได้กำลังเครื่องมากกว่านี้ทำไมไม่เอารถเก๋งทำไมไม่ออกกระบะแคปนะครับ บางทีก็ก็ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่า ผมก็คิด กลับไปตอนที่ผมตัดสินใจซื้อคันนี้ ผมก็ทบทวนหลายรอบมากนะครับ แล้วก็พอตัดสินใจแล้วเนี่ย ผมก็ซื้อมาเลย ก็อยากจะฝากคำพูดหนึ่งของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เอาไว้แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเผด็จการ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ถูกชาวโลกประณามในสิ่งที่เขาก่อในเรื่องของสงครามโลกก็แล้วแต่เนี่ย แต่เขาก็มีวิธีคิดมีคำพูดดีๆ ฝากเอาไว้เหมือนกันนะครับ คำพูดของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ย เขาพูดว่าก่อนตัดสินใจอะไรลงไป ให้คิดทบทวนเป็นหมื่นครั้ง และเมื่อตัดสินใจลงไปแล้ว ก็อย่าได้ลังเล แม้จะต้องเผชิญอุปสรรคอีกเป็นหมื่นครั้งเช่นกัน ก็เป็นวิธีคิดที่ดี เป็นแนวคิดที่ดีที่ทำให้ผมเนี่ย มั่นใจแล้วก็แน่วแน่กับรถคันนี้มากๆ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลที่ผมอยากจะนำมาแชร์นำมาพูดคุยกันเรื่องของวิธีคิดในการตัดสินใจซื้อรถของผมคันนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะให้ดูรอบๆรถด้านนอก แล้วก็จะถ่ายดูด้านในนิดหน่อยนะครับ ไปกันเลย ตรงนี้เป็นในรถนะครับ ก็สำหรับรุ่นตอนเดียวของไทรทันเนี่ย มีข้อดีคือว่ากระจกเป็นไฟฟ้ามาให้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นของเจ้าตลาดเนี่ยของ โตโยต้าของ อีซูซุเนี่ย ตัวล่างสุดเนี่ย กระจกจะเป็นมือหมุน แล้วก็ถ้าอยากได้กระจกไฟฟ้าก็ต้องเพิ่มเงินหน่อย แต่คันนี้ก็มีกระจกไฟฟ้ามาให้เลย ผมว่าก็โอเคนะ ก็จบดีนะครับ เครื่องเสียงก็ธรรมดาธรรมดาครับ ไม่มีอะไรพิเศษ แอร์นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกยี่ห้ออื่นก็จะเป็นหก หกเกียร์ ไม่มีอะไรครับ โล่งๆ ก็แค่นี้แหละนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ขับได้นะครับ ขับได้ใช้งานได้พอแล้วสำหรับผมนะครับ ไม่ต้องมีออปชันอะไรมากมาย และที่สำคัญถ้าออปชันเยอะไปเนี่ย ผมว่าเวลาเสียมันก็ปวดหัวเหมือนกันนะ จุกจิกด้วย นี่ก็คือด้านนอกตัวรถนะครับ ก็เดิมๆครับ ให้ดูรอบคัน ผมว่ามันสวยดีนะ ผมชอบเลยแหละ ด้านหน้าดูประหลาดประหลาดนิดนึง แต่ก็โอเค ดูดูล้ำดูดูสวยดี อันนี้ตู้ทึบครับ ตู้ทึบความสูง สองจุดหนึ่ง เมตร เนี่ยครับด้านหลัง ไฟหลังมัน แอล อี ดี ด้วยนะ เนี่ยไฟเนี่ยนะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ด้วย ผมว่าท้ายมันสวยมากเลย ไททันอะตู้ทึบนี้ติดมาจากให้ศูนย์ติดมาให้เลยครับ ก็ออกรถเป็นรถกระบะตอนเดียวมา แล้วก็ให้เขาเอาส่วนลดเงินดาวที่เขามีให้อะครับ ไปไปทำตู้ทึบให้ เขาก็ไปไปติดมาให้ที่แถวแถวรังสิตมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ล้อก็เป็นล้อกระทะเดิมๆ เดี๋ยวอีกหน่อยมีเงินก็คงจะเปลี่ยนนะครับ เป็นเป็นล้อแม็กสวยๆ แต่ว่าล้อหลังก็คงต้องใช้เป็นกระทะเหมือนเดิม เพราะว่าบางทีถ้าขนของหนักเนี่ยล้อแม็กมันรับน้ำหนักไม่ไหว อาจจะแตกได้ ก็ผมใส่กระจก มุมอับมาเพิ่มนะครับ ก็ อันเนี้ย เอาไว้มองมุมอับนะครับ อันนี้ไว้มองเวลาถอยเวลาจอดที่แคบ ติดไว้สองฝั่ง เพราะว่ารถตอนเดียวเนี่ย เวลาเราเจอมุมอับของรถอะครับ มัน มันยากกว่ารถกระบะแคปนะ เพราะว่ารถกระบะแคปเนี่ย เรายังเวลาเราขับรถอยู่เนี่ย เราเราจะเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาเนี่ย เราเราสามารถมอง ผ่านแคปได้ว่ามีรถมา มา มาในมุมอับสายตาเราหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นรถตอนเดียวเนี่ยมันมองไม่เห็นไง ดังนั้นเนี่ยมีกระจกมองมุมอับเอาไว้มันก็ช่วยได้ ตู้ทึบอันนี้เป็นตู้ทึบที่มีความสูงพิเศษครับ สองจุดหนึ่ง เมตร ก็คือความสูงสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ให้ที่ศูนย์จดทะเบียนเป็นทะเบียนพาณิชย์ให้ หรือว่าเขาเรียกว่าจดเลี่ยงอะไรครับ จดเป็นทะเบียนพาณิชย์ให้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตู้นิดนึงแล้วกัน ด้านในนะครับ นี่ครับ ก็ท้ายกระบะคันนี้ ความยาวนะ ความยาวของรถนะครับ สองจุดสอง เมตร แล้วก็ความสูงจากพื้นนะครับ ขึ้นไปหลังคาเนี่ยก็ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ตามสเปค ความกว้าง ความกว้างนะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เมตร ก็ผมก็เตรียมอุปกรณ์เอาไว้ขนของบ้างนะครับ ก็จะมี บับเบิ้ลห่อของนะครับ เอาไว้แบบกันกระแทกเวลาขนของพวกทีวี หรือว่าอะไรที่มันมีความเสี่ยงแตกง่ายนะครับ รถเข็น ไม้กวาด เอาไว้ทำความสะอาด รถเข็นเดี๋ยวว่าผมจะซื้อใหม่อ่ะ คันนี้ผมสั่งมามันเล็กไป บางทีแบบ ขนของลงจากหอเงี้ย ขนทีวี ขนตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย บางทีไม่พอ อันนี้พอสั่งพอดีสั่งออนไลน์มาก็เลยไม่ได้เห็นของไม่ได้เห็นคันจริงนะครับ อันนี้ยอมรับว่าพลาดก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งคันใหม่ให้มันใหญ่กว่านี้ ประมาณนี้ครับ ก็ ตอนนี้รอป้ายขาวอยู่ เดี๋ยวพอได้ป้ายขาวเนี่ย ก็จะไปสมัครแอปของ Lalamove แหละนะครับ จะได้ วิ่งงาน แล้วเดี๋ยว วิ่งงานเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมมาแชร์ให้อีกที เหมือนเดิมเหมือนตอนผมวิ่งมอไซค์แหละนะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งคู่กันไปก่อน นะครับ รับงานเองด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้รับงานเองอยู่ ก็มีงานบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็คนรู้จักกันจ้างให้ไปขนนั่นขนนี่ ย้ายห้องย้ายอะไรนิดหน่อย ก็พอมีงานบ้างแต่ยังไม่ได้มีทุกวันนะ ก็ถ้าเกิด คลิปนี้มีประโยชน์ นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหน่อย นะเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ย ได้มีกำลังใจที่จะทำคอนเทนต์ทำคลิปดีๆอีกต่อไป นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลย เพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ